ใช่ทุกคนวันนี้เราก็จะมาอวดการได้คิวของเรานะคะ ได้มาจากดวงแล้วก็ได้มาจากเทคนิคนิดหน่อยเออเพราะเราเล่นบ่อยไงจนชิน <laughs> เออหรือเปล่า อันนี้เราก็จะมาช่วยพี่นะคะ ยิงตัวข้างบนแต่ว่าหาไม่เจอเราคิดว่าน้องน่าจะเดินอ้อมไปข้างหลัง ก็คือยิงเราจริงๆค่ะ แล้วก็เดินเอ๋อมากเลยนะสักพักเราก็เดินเดินเดินดูตัว แล้วมีตัวดีดมา ลูกซองยัดเลยสิคะรออะไรหญิงอยากได้คิวพอดี คิวมันน้อยอะจริงๆนะทุกคนตาเนี้ยเออ อยู่ดีๆดวงมันจะได้คิวมันก็ได้เนาะนี่เราก็คุยกับพี่เรานะว่าเออเราจะลงทางไหนเราจะลงตรงไหนเพราะมีตัวยิงข้างๆมาเห็นไหมเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วเราก็เลือกลงข้างหลังนะคะ เพราะว่าวงยังไม่ติด เราโดดมาเสียเลือดแล้วก็พันยา เราก็คิดว่าไอ้ตัวที่ยิงเราตอนแรกเนาะที่ทุกคนเห็นนะคะ น้องน่าจะยังไม่ไปไหน แล้วก็มันคือเรื่องจริงค่ะ แล้วก็ปล่อยโดน แล้วน้องก็โผล่หัวออกมาจากตรงนี้ชั้นสองเห็นไหมทุกคน แล้วก็กระโดดยิงเลย คือการได้คิวอะทุกคน เราว่ามันมาจากดวงที่เราจะได้ใช้เทคนิค อันนี้เรื่องจริง